ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องที่รักในพระคริสต์ทุกท่านนะคะ วันนี้ดิฉันรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะและมีความชื่นชมยินดีที่ได้มีโอกาสมายืนตรงนี้เพื่อเป็นพยานถึงความรักและพระคุณของพระเจ้าในวันพิเศษวันนี้อย่างวัน พันธกิจสตรี ดิฉันอยากจะขอบคุณพระเจ้า ที่ให้ดิฉันได้มีโอกาสกลับมาทบทวนชีวิตอีกครั้ง ผ่านทางคนตัวเล็กๆคนหนึ่งที่พระเจ้าประทานให้กับครอบครัวของเรา ก็คือหลานสาววัยสิบสี่เดือนของเรานั่นเองคือน้องเชอรินนะคะ ตั้งแต่เชอรินเกิดมา ดิฉันได้เห็นถึงการพัฒนาของเขา ไม่ว่าจะในทางด้านร่างกายก็ดีด้านจิตใจหรือด้านอารมณ์ ความไร้เดียงสาความบริสุทธิ์และความสดใสของเด็กคนนี้เนี่ยกลับกลายเป็นกระจกสะท้อนให้ดิฉันได้มองเห็นหัวใจของตนเองและถามตัวเองว่า เอ๊ะเราก็เคยเป็นแบบนี้นี่นาแต่ทำไมวันนี้เนี่ยความเรียบง่าย ความยินดีในสิ่งเล็กๆในใจของเราหรือแม้กระทั่งความเชื่อใจเนี่ย มันหายไปไหนหมด สิ่งแรกที่ดิฉันได้ เรียนรู้จาก น้องเชอรินก็คือเชอรินเนี่ยเป็นเด็กที่ตื่นนอนแล้วจะยิ้มก่อน ไม่ว่าจะเป็นตอนเช้าหรือตอนบ่ายหรือเวลาไหนก็ตามเขาไม่เคยเริ่มต้นวันใหม่ด้วยน้ำตาเลยแต่จะเริ่มต้นด้วยรอยยิ้มเสมอ เหมือนกับเขามั่นใจว่า คนที่รักอยู่รอบตัวเขา สิ่งนี้เลยเตือนให้ดิฉัน ตื่นนอนทุกเช้าตั้งแต่นี้ต่อไปว่าต้องขอบคุณพระเจ้า ตื่นขึ้นมาขอบคุณพระเจ้าที่ยังมีลมหายใจ ตื่นขึ้นมาที่ไม่เจ็บไม่ป่วย ตื่นขึ้นมาที่มีคน รักคนในครอบครัวเราอยู่รอบข้าง ตื่นขึ้นมาที่ยังออกกำลังกายได้ สามารถที่อาบน้ำอย่างสดชื่นได้ จิบเครื่องดื่มอุ่นๆกับคนในรอบครอบครัว ฟังเสียงนก ร้องที่ระเบียง และเมื่อวันนี้มาโบสถ์ก็เห็นรอยยิ้มของพี่น้องทุกคนเห็นพลังของคนรุ่นใหม่พลังของสตรี เห็นความรักของพี่น้องทุกคน ถ้าเทียบกับคนที่อยู่ในสนามสงครามตอนนี้หรือประเทศที่กำลังมีสงครามเขาคงไม่ได้ enjoy สิ่งต่างๆที่ดิฉันได้พูดถึงข้างบนข้างต้นเหล่านี้ สิ่งพวกนี้ดูเหมือนกับสิ่งเล็กๆแต่มันเป็นสิ่งมีค่ามากในหัวใจของเราในการดำรงชีวิตของเราเพราะดิฉันตอนนี้ต้องเริ่มหัดที่จะหยุด ที่จะนิ่ง ที่จะทบทวนที่จะขอบคุณพระเจ้าในสิ่งเล็กๆน้อยๆ เพราะว่ามันจะทำให้ชีวิตเรามีความชื่นบานขึ้นมากมาย เมื่อเชอรินทำอะไรสำเร็จไม่ว่าจะ ชี้คนได้ถูกตามที่เราบอกชี้ของได้ถูกตามที่เราบอกหรือว่าวางของเล่นในถูกตำแหน่งที่ควรจะเป็น สิ่งที่เขาจะทำอย่างแรกก็คือเขาจะปรบมือ ภูมิใจในสิ่งที่เขาทำแล้วก็ยิ้มกว้าง ดิฉันเรียนรู้ว่าเราเองก็ ก็ต้องทำอย่างนั้นหรือเปล่า เราควรจะให้ค่าภูมิใจในตัวของเราและคนรอบข้าง เราควรจะชื่นชมเขาไหม เพราะว่าเราเป็นลูกของพระเจ้า เราไม่ได้ด้อยค่าเลยแม้แต่สิ่งเล็กๆที่เราทำ เหมือนกับหลายๆคนนะจ๊ะดิฉันน่ะเป็นคนที่ชอบตั้งเป้าหมายสูงชอบทำโครงการใหญ่ๆชอบทำอะไรที่มันท้าทาย แล้วก็จะรู้สึกว่ามีความสำเร็จมากมีมีความภูมิใจมากเมื่อสิ่งนั้นทำสำเร็จ แต่ระหว่างทางเนี่ยดิฉันมักจะละเลยเสมอ แล้วก็ไม่ หยุดที่จะชื่นชมคนอื่นขอบคุณคนอื่นหรือแม้กระทั่งชื่นชมตัวเอง พนักงานในบริษัทเพื่อนร่วมงานหลายๆคนทำงานต่อสู้อุปสรรคต่างๆเพื่อให้บรรลุเป้าหมายที่เราตั้งไว้ ตลอดทางตอนนี้ดิฉันรู้จักชื่นชมเขาแล้วขอบคุณเขาแล้ว เพราะว่าสิ่งพวกนั้นเนี่ยมันเป็นกำลังใจไม่เพียงแต่เขาและเป็นของเราด้วย ดิฉันอยากจะพาทุกท่านนะคะ ไปดูคณะนักร้องเห่าเซียวสีค่ะ นักร้องเห่าเซียวสีนี่เราเริ่มเมื่อปี สองพันห้า ตอนนี้ก็ครบ ยี่สิบ ปีแล้วนะคะ ไวมากค่ะแป๊บเดียว ยี่สิบ ปีผ่านไปแล้ว คณะนักร้องกลุ่มนี้เนี่ยเราตั้งใจว่าจะเราจะร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าด้วยบทเพลงภาษาจีนเพราะเราเป็นบทจีนแล้วเราก็ได้ไปร้องเพลงมากมายหลายๆโบสถ์ไม่ว่าจะในประเทศหรือต่างประเทศ ไปมาทุกแห่งเพราะว่าเราอยากจะนำเสียงเพลงไปสู่พี่น้องในโบสถ์ต่างๆรวมทั้งประกาศข่าวดีให้กับคนที่ยังไม่รู้จักพระเจ้าทราบ เป็นสิบครั้งหลายสิบครั้งที่เราร้องเพลงร่วมกัน เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านไม่ไม่ใช่เมื่อวันอังคารที่แล้วที่ผ่านมาเราได้มีโอกาสไปร้องเพลงที่โบสถ์ เอกมัยไทย ในพิธีไว้อาลัยของอาจารย์อนุชา วันนั้นเป็นครั้งแรกที่ดิฉันมีความรู้สึกแบบนี้ตอนที่ดิฉันคอนดักอยู่ ดิฉันมองไปในแววตาของคณะนักร้องทุกคน มีความรู้สึกว่าโอ้ นี่เราอยู่กันมาตั้งยี่สิบปีแล้วนะ บางคนอาจจะไม่อยู่แล้วจากเราไปแล้วผู้ใหญ่บางคนไม่อยู่แล้ว แต่พวกที่เราอยู่ด้วยกันเนี่ยเราอยู่กันมาตั้งยี่สิบปีแล้วนะ พวกเขาเนี่ยรู้จังหวะของ conductor คนนี้ดี ท่าทางของ conductor คนนี้ทำหน้าขมวดคิ้วหน่อย ยักไหล่หน่อยทำมือหน่อยก้มหน่อยขึ้นหน่อยเขารู้ว่าพวกเขาต้องร้องเพลงร้องร้องแบบไหนพวกเขาร้องผิดยังไงหรือเขาร้องดียังไง conductor พอใจยังไง conductor ไม่พอใจยังไง มันเป็นความรู้สึกที่เรา connect กัน อันนี้ไม่ใช่เหรอที่เราควรจะภูมิใจเราควรจะชื่นชมแทนที่จะไปบอกว่าเอ๊ะคราวนี้ร้องไม่ดีนะคราวนี้ร้องดีนะเพราะท่านก็ทราบคณะนักร้องเห่าเซียวสีร้องเพลงไม่ค่อยเสถียรหรอกค่ะ <laughs> อันนั้นเป็นเรื่องรองแต่เรื่องผูกพันระหว่างพวกเราด้วยกันซ้อมเพลงตอนบ่ายด้วยกันความรักที่เรามีในคณะนักร้องด้วยกันการรู้ใจกันอันนั้นเป็นสิ่งที่มีค่ามากมายที่ดิฉันอยากจะ ถือโอกาสนี้ขอบคุณคณะนักร้องเห่าเซียวสีทุกคนแล้วดิฉันเองก็ชื่นชมและ และประทับใจ กับสิ่งเล็กๆน้อยๆเหล่านี้มากๆนะคะ พระคัมภีร์บอกไว้ว่า ใจ ยินดีทำให้หน้าแฉ่มชื่น แต่เมื่อใจเศร้าหมองดวงจิตก็สลายสุภาษิตบทที่สิบห้าข้อสิบสามดังนั้นพวกเราเนี่ยควรจะมีจิตใจที่ชื่นชมเบิกบานอยู่เสมอๆดิฉันเป็นคนที่ไม่ค่อยเป็นอย่างนั้นแต่เชอรินสะท้อนให้ดิฉันรู้ว่า ควรจะมีใจแบบนี้ในชีวิตของเราโดยเฉพาะตอนนี้อายุมากแล้ว ความรู้สึกแบบนี้ยิ่งต้องมีเพิ่มขึ้นมากเท่าไหร่ยิ่งดี อีกอย่างหนึ่งที่ดิฉันเรียนรู้จากหลานสาวคนนี้ก็คือ ความไว้วางใจอย่างไม่มีเงื่อนไข ตอนนี้นะคะ ที่ที่จริงเมื่อวานเองแหละที่เชอรินเขาเริ่มที่จะเดินได้แล้วก้าวแรกของเขา แต่ก่อนหน้านี้เนี่ยเขาหัดยืนค่ะ และเวลาเมื่อเขายืนขึ้นดิฉันจะอุ้มเขาแล้วก็บอกว่า อาม่าจะปล่อยมือแล้วนะ เขาก็จะพยักหน้าแล้วเขาก็จะกางแขนออกยืนนิ่ง และเมื่อไม่ไหวดิฉันก็จะรีบอุ้มเขาทันที มันเป็นความเชื่ออย่างบริสุทธิ์ว่าคนที่รักฉันจะไม่ปล่อยให้ฉันล้ม และนั่นแหละคือความเชื่อที่ดิฉันอยากจะกลับมาอีกครั้งในชีวิตผู้ใหญ่ของดิฉันเอง ซึ่งอันนี้ดิฉันต้องเตือนตัวเองอยู่เสมอ ในหนังสือหนึ่งเปโตรกล่าวว่าจงเอาความกังวลทั้งสิ้นของท่านวางไว้ที่พระองค์เพราะว่าพระองค์ทรงห่วงใยท่านทั้งหลาย พระเจ้าก็เหมือนอาม่า ที่จะไม่มีทางปล่อยมือจากเราเลยจะทรงอุ้มเราไว้ แม้ว่าบางครั้งเราอ่อนแรงเราไม่เข้าใจ แต่เราสามารถวางใจได้ ว่าเราจะไม่ล้มตามลำพัง มีอีกหลายอย่างมากมายที่ดิฉันได้เรียนรู้จากหลานสาวคนนี้นะคะแต่วันนี้ก็อยากจะขอสรุปแค่สองเรื่องนี้ ว่า เราสิ่งเล็กๆน้อยๆที่ ที่ เราเราควรจะมีนะคะจงยินดีกับสิ่งเล็กน้อยเพราะว่าพระเจ้าประทานให้กับเราทุกคนทุกวัน และเราต้องวางใจอย่างเต็มที่เพราะว่าพระเจ้าอยู่กับเราแม้เราจะไม่เข้าใจความเชื่อแบบเด็กเล็กๆนะคะไม่ใช่ความอ่อนแอนะคะพี่น้อง แต่มันเป็น สติปัญญาที่ลึกซึ้งที่พระเยซูตรัสว่ากุญแจสู่อาณาจักรสวรรค์ เพราะฉะนั้นดิฉันอยากจะหนุนใจให้ทุกคนว่าขอให้ทุกคนกลับไปมีหัวใจเหมือนเด็กเล็กๆแบบนี้อีกครั้งหนึ่ง ยินดีง่ายๆวางใจอย่างเต็มหัวใจ และเชื่อมั่นในความไม่เปลี่ยนแปลงของพระองค์ค่ะ ก็จะขอจบด้วย หนังสือแมทธิวบทที่สิบแปดข้อสามที่พระเยซูทรงตรัสไว้ว่า เราบอกความจริงท่านทั้งหลายว่าถ้าท่านทั้งหลายไม่กลับใจใหม่และเป็นเหมือนเด็กเล็กๆท่านก็จะไม่ได้เข้าสู่อาณาจักรสวรรค์เลย ขอพระเจ้าทรงอวยพรค่ะ